สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้ก็ เอายาชื่อแปลกๆมาบอกกันแล้วเนาะ เป็นยาสมุนไพรอ่ะก็คนที่เป็นลมพิษเนี่ย ก็ทานยาฝรั่งแล้วไม่หายเนี่ยลองมาทานเป็นสูตรสมุนไพรดูครับตัวนี้มันชื่อยาประดงพระสังข์ทรงช้างนะ กล่องก็หน้าตาประมาณนี้คือข้อมูลเนี้ยผมไม่ได้เป็นผู้รู้หรอกเพราะว่าเผอิญว่าผมไป search ใน พันทิปหรือว่า search ตามเว็บอ่ะ ก็บอกว่าลองทานยาตัวนี้บางคนก็หายนะที่เป็นลมพิษอ่ะผมเข้าใจว่าบางคนยังเป็นอยู่อ่ะซึ่งตอนนี้ผมก็เป็นอยู่นะ ก็พยายาม ทานยาฝรั่งไปไม่หายก็คือยาพวกแก้แพ้พวกไซเทรกอะไรพวกนี้ มันก็ช่วยได้สัก 4-5 วันวันที่ 5 ที่ 6 มันก็กลับมาเป็นใหม่ก็ต้องทานใหม่ คือมันเป็นอย่างเงี้ยมาเป็นเดือนแล้วแหละ เลยจะหา solution ใหม่ๆก็คือลองดูว่ามันมีทางเลือกอื่นไหมที่เป็นยาฝรั่ง มันก็จะเจอผมก็ไป search เจอยาตัวนี้มันชื่อว่ายาประดงพระสังข์ทรงช้างนะก็ ไม่รู้ว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่านะเท่าที่อ่านนะบางคนมันก็หาย บางคนก็อาจจะไม่หายอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าผมก็ no choice ผมก็เลยต้องลอง test ดู นะแต่ว่าถามว่า test ไหมมันก็ไม่เชิง test หรอกว่ามัน ยามันมีอย.ปลอดภัยแน่นอนนะเห็นปะ คือตอนนี้ตัวนี้มันมีขายอยู่ในร้านขายยาทั่วๆไปแหละแต่ว่าบางร้านก็ไม่มีนะแต่บางร้านก็มีอยู่นะเห็นปะ ส่วนประกอบเนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้แสงมันเข้าเห็นปะ กดโฟกัสนิดนึง เนี่ยก็ไปลองดูแล้วกันใครจะซื้ออะไรเงี้ยก็ไปหาลองทานกันอยู่นะครับ คือตอนนี้เป็นอยู่เห็นไหม แดงๆเนี่ยคือตอนนี้มันเป็นไม่เยอะละ แต่ว่าอยากจะรู้ว่าตอนนี้ผมหยุดยาฝรั่งออกหมดเลยก็คือลองว่าจะมาลองทานดูคือตอนนี้มันยังไม่หายสนิทเอาเป็นว่าเดี๋ยวเทสยังไงแล้วค่อยมาบอกกันอีกทีนึงว่ามันได้ผลหรือเปล่า ถ้าใคร อยากจะลองเนี่ยก็ลองดูแล้วกันแต่ว่าผมไม่รับประกันว่ามันหายนะแต่ว่าบางคนที่ไปอ่านมาเขาบอกบางคนมันก็หาย สนิทอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องทานติดต่อกัน โอเคเอามาบอกกันแล้วกัน นะว่ามันเป็นยาชนิดหนึ่งที่อยู่บนโลกนี้แล้วก็เป็นยาสมุนไพรของไทยนี่แหละ คล้ายๆกับน่าจะอารมณ์เหมือนคล้ายๆกับยาเขียวอะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจนะ คือสูตรยามันอาจจะนั่นไปโอเค ก็เดี๋ยวต้องลองทานดูแต่เขาบอกนิดนึงเขาบอกว่าถ้าทานไปแล้วช่วงแรกมันอาจจะเห่อขึ้นมาก็ไม่เป็นไรให้ทานต่อไปสักพักเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นนะอันนี้ผมอ่านมาจากคอมเมนต์คนอื่นนะ แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องลองดูอีกแหละ โอเค ผมก็บอกคร่าวๆแล้วกันตอนนี้ผมก็ไปหาดูแล้วกันกล่องประมาณนี้ ยาประดงพระสังข์ทรงช้างชื่อแปลกมาก ยังมีชื่อนี้อยู่ในโลกด้วยเอาว่าถ้าทานแล้วดีก็ทานไปเถอะถ้ามันหายอ่ะ โอเค ขอบคุณมากครับเพิ่มเติมผมไม่ได้โฆษณาให้เขานะคือผมเป็นอยู่จริงๆเดี๋ยวต้องลองทานดูเดี๋ยวหาว่าไปโฆษณายาให้เขาไม่ใช่นะโอเค ขอบคุณมากครับ